แนะนำและข้อมูลล่าสุด YADEA M6L รุ่น 2026 คำนำ YADEA M6L เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าสายเมือง Urban Commuter ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเมืองใหญ่ ด้วยรูปลักษณ์ที่คงไว้ซึ่งความคลาสสิกแบบสกูตเตอร์ร่วมสมัย ระบบแบตเตอรี่ออปชันที่ถอดได้และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ บทความนี้จะพาอ่านตั้งแต่ภาพรวมสเปคหลัก ฟีเจอร์เด่นการขับขี่ความปลอดภัยค่าบำรุงรักษาราคาในตลาดไทย เท่าที่เปิดเผย รวมทั้งข้อควรรู้ด้านกฎหมายและการเลือกซื้อ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจภาพรวมก่อนตัดสินใจซื้อหรือทดลองขับ 1. ภาพรวมและแนวคิดของรุ่น M6L YADEA ในฐานะแบรนด์ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าจากจีน พยายามขยายตลาดสู่เมืองต่างๆทั่วโลก โดยเน้นผลิตภัณฑ์ประเภทสกูตเตอร์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสำหรับการใช้งานจริงในเมือง M6L ถูกวางตำแหน่งเป็นสกูตเตอร์เมืองที่ออกแบบให้ใช้งานง่าย น้ำหนักตัวและสเต็ปการใช้งานถูกปรับให้เข้ากับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย รวมถึงมีการนำเสนอแบตเตอรี่แบบถอดได้ Removable Battery เพื่อความสะดวกในการชาร์จและการดูแลรักษา ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจสำหรับผู้ที่อาศัยในคอนโดหรือบ้านที่ไม่มีแท่นชาร์จเฉพาะในที่จอดรถส่วนตัว 2. ข้อมูลทางเทคนิคหลัก สรุปสเปคที่เป็นสากล มากกว่าหมายเหตุ สเปคอาจมีการปรับตามประเทศ เช่นการจำกัดความเร็วตามมาตรฐานท้องถิ่น กรุณาตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายในไทยอีกครั้งก่อนซื้อ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 60V 20R ถอดได้ ถือเป็นแบตเตอรี่มาตรฐานในรุ่นนี้ ช่วยให้สามารถชาร์จได้ทั้งโดยถอดแบตออกมาชาร์จหรือชาร์จโดยเสียบสายเข้าตัวรถได้โดยตรง On-board Charging ซึ่งสะดวกสำหรับผู้ใช้ที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่ต้องแบกแบตขึ้นลงบันไดได้ง่าย ชุดแบตมีน้ำหนักประมาณ 10 กิโลกรัม ตามเอกสารบางแหล่งที่อธิบายคุณสมบัติแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ กำลังมอเตอร์ ประมาณ 1,200-1,500 W ค่าที่แสดงในแหล่งข่าวและสเปคระหว่างประเทศแตกต่างกันเล็กน้อย เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและขึ้นทางชันเล็กน้อย โดยความสามารถในการทำความเร็วสูงสุดจะขึ้นกับการตั้งค่าซีรีส์ รุ่นจำกัดความเร็ว 25 กิโลเมตร ชั่วโมง หรือ 45 กิโลเมตร ชั่วโมง และน้ำหนักบรรทุก ความเร็วสูงสุด ประมาณ 45 กิโลเมตร ชั่วโมง สำหรับรุ่นที่ปลดล็อกความเร็ว บางตลาดมีเวอร์ชันจำกัด 25 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งทำให้ M6L อยู่ในกลุ่มรถไฟฟ้าสำหรับการใช้งานในเขตเมืองตามกฎหมายจราจรบางประเทศ ระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้ง โดยผู้ผลิตและรีวิวระบุช่วงที่ต่างกัน ประมาณ 40-75 กิโลเมตร ขึ้นกับรุ่น 45-50 กิโลเมตร ในบางสเปคหรือสูงสุดเครื่องหมายตัวหนอน 70-75 กิโลเมตร ในรุ่นที่จำกัดความเร็ว ใช้งานโหมดประหยัด ปัจจัยสำคัญคือโหมดการขับขี่น้ำหนักผู้ขับสภาพทางแอร์และลมต้าน เบรก ดิสเบรกหน้าและเบรกกลอง ขยายด้านหลัง แต่ในบางตลาดอาจเปลี่ยนเป็นดิสหลัง อุปกรณ์เบรกแตกต่างตามรุ่นย่อยและตลาด ผู้ใช้ควรตรวจสอบสเปคระหว่างรุ่นที่จำหน่ายจริงในไทย ระบบกันสะเทือน telescopic fork หน้าและระบบสปริง โช้คหลังที่ออกแบบเพื่อความนุ่มนวลในการขี่ในเมือง หน้าจอ จอแสดงผลดิจิทัล LCD ที่แสดงข้อมูลความเร็วระยะทางโหมดขับขี่เวลาและระดับแบตเตอรี่พร้อมพอร์ต USB ในบางรุ่นเพื่อชาร์จมือถือขณะขับขี่ อธิบายเสริม หลายแหล่งรีวิวและหน้าเว็บไซต์ตัวแทนจำหน่ายท้องถิ่นจะขึ้นสเปคละเอียดเช่น ขนาดยางขนาดมิติและน้ำหนักรถ ผู้ซื้อควรขอเอกสารสเปคอย่างเป็นทางการจากดีลเลอร์ไทย 3. ฟีเจอร์เด่นของ M6L ทำไมถึงน่าสนใจสำหรับผู้ใช้ในเมืองไทย 1. แบตเตอรี่ถอดได้ Removable Battery ลดข้อจำกัดเรื่องจุดชาร์จทำให้สามารถนำแบตเตอรี่ออกมาชาร์จในห้อง หรือเปลี่ยนแบตสำรองได้ ในกรณีที่มีบริการแลกเปลี่ยนแบต ซึ่งตอบโจทย์ผู้เช่าคอนโดหรือบ้านที่ไม่มีปลั๊กชาร์จในที่จอดรถเต็มรูปแบบ 2. ดีไซน์คลาสสิกร่วมสมัย เส้นสายของ M6L ถูกออกแบบให้ดูเรียบง่ายและเป็นมิตร เหมาะทั้งผู้หญิงและผู้ชายวัยทำงานและนักศึกษาโดยยังคงบุคลิก สกูตเตอร์ ที่เป็นธรรมชาติขององค์การใช้งานในเมือง 3. โหมดการขับขี่หลายแบบ Eco Standard Power ช่วยให้ผู้ขับเลือกโหมดตามความต้องการ โหมดประหยัดสำหรับระยะทางไกลขึ้น โหมดพละกำลังสำหรับการเร่งหรือขึ้นทางชัน ฟังก์ชันนี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและการจัดการพลังงานแบตเตอรี่ 4. ระบบการจัดการแบตเตอรี่ BMS และการป้องกันหลายชั้น ผู้ผลิตโปรโมทการมีระบบป้องกัน เช่นป้องกันการชาร์จเกินป้องกันการคายประจุมากเกินไป ป้องกันความร้อนเกินและอื่นๆ เพื่อความปลอดภัยและอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น 5. น้ำหนักไม่มากและการออกแบบให้ยกแบตด้วยมือคนเดียวได้ ทำให้สะดวกเมื่อต้องนำแบตออกไปชาร์จหรือทำการซ่อมบำรุง ช่วยให้การใช้งานในคอนโด อพาร์ตเมนต์เป็นไปได้จริงโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์พิเศษ 4. การขับขี่และประสบการณ์ใช้งานจริง ตามรีวิวและสื่อทดสอบ ตามบทความรีวิวจากสื่อ bike magazine ต่างประเทศและรีวิววิดีโอเยอะใน YouTube พบว่าการขับ M6L ให้ความรู้สึก ขี่ง่าย ควบคุมได้ดีในการจราจรติดขัดของเมือง ความนุ่มนวลของระบบกันสะเทือนเพียงพอสำหรับพื้นผิวถนนในเมือง แต่ถ้าต้องเจอโพรงถนนหรือหลุมลึก บางครั้งผู้ขับอาจรู้สึกกระแทกได้ เป็นลักษณะทั่วไปของสกูตเตอร์ขนาดเล็ก ส่วนพละกำลังสำหรับการเร่งแซงในเมืองถือว่าเพียงพอเมื่ออยู่ในโหมดพลังงานเต็ม แต่หากบรรทุกหนักหรือขึ้นทางชันชันมาก ความเร็วและการเร่งจะลดลงตามน้ำหนักและความจุของมอเตอร์ 5. ความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือ ไฟหน้า ไฟท้าย LED ให้ความสว่างชัดในช่วงกลางคืน และเพิ่มการมองเห็นจากผู้ใช้ทางอื่น ระบบเบรก ดิสหน้าให้การเบรกที่มั่นคงส่วนเบรกหลังอาจเป็นดรัมในบางตลาด ผู้ใช้ควรตรวจเช็คสภาพผ้าเบรก จานเบรกตามรอบระยะการใช้งาน อุปกรณ์เสริมความปลอดภัย พอร์ตชาร์จ USB กุญแจรีโมทหรือกุญแจระบอบล็อก พนักพิงสำหรับผู้ซ้อน ในบางรุ่น และที่วางสัมภาระ ตะแกรงหลัง ขึ้นอยู่กับตัวเรือกลุ่นย่อย ข้อควรระวัง ถึงแม้ M6L จะมีระบบ BMS และการป้องกันแบตเตอรี่หลายชั้น แต่การชาร์จผิดวิธีหรือใช้สายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐานอาจเสี่ยงต่อความร้อนหรือความเสียหายของแบตเตอรี่ ควรใช้สายอะแดปเตอร์ที่มาพร้อมรถหรือที่ผู้ผลิตแนะนำ และติดตามการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือคำแนะนำจากศูนย์บริการ 6. ราคาและการจำหน่ายในประเทศไทย สภาพณเวลาที่รวบรวมข้อมูล YADEA ประกาศขยายตลาดและเปิดร้านตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยในช่วงปี 2024 ซึ่งแสดงถึงความตั้งใจเข้าตลาดไทยอย่างเป็นทางการ สำหรับราคาที่ปรากฏบนเว็บไซต์ของผู้นำเสนอข้อมูลท้องถิ่นหรือเว็บรวมราคาในภูมิภาค ระบุราคาที่แตกต่างกันในแต่ละตลาด ตัวอย่างรายงานหนึ่งแสดงราคา YADEA M6L ในไทยราวประมาณ 52,500 บาท ราคาอาจอ้างอิงจากปีเศษ 2024 ส่วน 2025 บนเว็บรวบรวมราคา ผู้ซื้อควรสอบถามราคาจริงจากดีลเลอร์ในไทยรวมทั้งโปรโมชั่น ภาษีมาตรการอุดหนุนหรือส่วนลดแลกเปลี่ยนแบตก่อนตัดสินใจซื้อ 7. ค่าบำรุงรักษาและการบริการหลังการขาย เนื่องจากเป็นรถไฟฟ้าระบบการบำรุงรักษาจะน้อยกว่ารถที่ใช้น้ำมัน เช่นไม่มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่ยังคงต้องตรวจเช็คระบบไฟฟ้า เบรกยางแบตเตอรี่และการเชื่อมต่อไฟภายในเป็นประจำ อายุและการรับประกันแบตเตอรี่ ผู้ผลิตมักให้ระยะรับประกันแบตเตอรี่และมีข้อกำหนดเฉพาะเกี่ยวกับการชาร์จ การดูแลรักษา ควรเก็บสลิปการซื้อติดไว้และตรวจสอบเงื่อนไขการรับประกันของดีลเลอร์ในไทย ศูนย์บริการและอะไหล่ ยี่ห้อใหญ่ที่เข้าทำตลาดในไทยมักตั้งร้านและศูนย์บริการในเมืองหลัก ผู้ซื้อควรตรวจสอบว่าในพื้นที่มีศูนย์บริการอย่างเป็นทางการหรือเครือข่ายร้านที่ได้มาตรฐานเพื่อการซ่อมบำรุงระยะยาว 8. กฎหมายและการใช้งานบนท้องถนนในไทย ข้อควรรู้ ในหลายประเทศมีการจำแนกสกูตเตอร์ไฟฟ้าตามความเร็วสูงสุดและพลังมอเตอร์ เช่นรุ่นจำกัด 25 กิโลเมตร ชั่วโมง อาจถือเป็นยานพาหนะประเภทอื่นที่ไม่ต้องมีทะเบียนหรือใบขับขี่แบบมอเตอร์ไซค์ แต่ในไทยกฎหมายและการตีความยังมีความเปลี่ยนแปลงได้ ผู้ใช้ควรตรวจสอบกฎท้องถิ่นล่าสุดเกี่ยวกับการจดทะเบียน การประกันภัยและข้อกำหนดใบขับขี่ก่อนนำรถออกใช้บนถนนสาธารณะ หาก M6L เวอร์ชันในไทยสามารถทำความเร็วได้ถึง 45 กิโลเมตร ชั่วโมง มักจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดเรื่องทะเบียนและประกันเช่นเดียวกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไป การติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยเช่นไฟเลี้ยวที่มองเห็นได้และแผ่นป้ายทะเบียน ถือเป็นเรื่องจำเป็น 9. ข้อดีข้อเสียสรุปรายการสำหรับช่วยตัดสินใจ ข้อดี แบตเตอรี่ถอดได้ช่วยให้ชาร์จสะดวกทั้งในบ้านและคอนโด รูปทรงสวยเรียบง่ายเหมาะกับการใช้งานในเมืองและการจอดในที่แคบ ราคาตลาดเข้าถึงได้เมื่อเทียบกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าคลาสเดียวกัน ขึ้นกับโปรโมชั่นและการนำเข้า ระบบ BMS และฟีเจอร์ป้องกันต่างๆ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยของแบตเตอรี่ ข้อเสีย ข้อสังเกต ระยะทางต่อการชาร์จมีความแตกต่างตามโหมดการขับและสภาพถนน ผู้ที่ต้องการเดินทางใกล้อาจต้องวางแผนการชาร์จหรือมีแบตเตอรี่สำรอง ประสิทธิภาพจะลดลงเมื่อบรรทุกหนักหรือขึ้นทางชันมาก การบริการหลังการขายและเครือข่ายศูนย์บริการขึ้นกับการขยายตัวของดีลเลอร์ในไทย ถ้าศูนย์บริการยังไม่ครอบคลุม อาจมีความยุ่งยากเมื่อซ่อมแซมเฉพาะทาง 10. คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจซื้อ YADEA M6L ในไทย 1. ทดลองขับก่อนตัดสินใจ ลองขับในสภาพการใช้งานจริง ถนนในเมืองช่วงเวลาที่รถติดและการขึ้นลงทางลาดชัน เพื่อประเมินการตอบสนองของมอเตอร์และความสบายของเบาะกันสะเทือน 2. ถามเรื่องการรับประกันแบตเตอรี่และเงื่อนไขการเคลม แบตเตอรี่คือส่วนที่มีมูลค่าสูงที่สุดของรถไฟฟ้า รู้เงื่อนไขการเคลมจะช่วยหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายซ่อมใหญ่ในอนาคต 3. ตรวจสอบการมีอะไหล่และศูนย์บริการในพื้นที่ หากอาศัยอยู่นอกเมืองใหญ่ให้ตรวจว่ามีเครือข่าย support หรือร้านที่ได้รับอนุญาตจาก YADEA หรือไม่ 4. พิจารณาสิ่งอำนวยความสะดวกเสริม เช่นแร็คหลังหรือกล่องเก็บสัมภาระที่ติดตั้งได้ กุญแจรีโมท และอุปกรณ์ล็อกเพื่อป้องกันการโจรกรรม 5. เปรียบเทียบรุ่น ราคา ตรวจสอบรุ่นย่อยและราคาในดีลเลอร์ต่างๆ เพราะโปรโมชั่นผ่อนชำระและข้อเสนอการรับประกันอาจแตกต่างกันมาก 11. สรุปท้ายบทความ YADEA M6L เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับการใช้งานในเมือง ด้วยแบตเตอรี่ถอดได้การออกแบบที่เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และฟีเจอร์พื้นฐานที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่คนเมือง อย่างไรก็ดีผู้ซื้อที่สนใจควรตรวจสอบสเปคระหว่างรุ่นที่นำเข้ามาจำหน่ายในไทยจริง ๆ และลองทดลองขับรวมถึงทำความเข้าใจเรื่องกฎหมายท้องถิ่น การรับประกันแบตเตอรี่และบริการหลังการขายเพื่อให้การใช้งานในระยะยาวเป็นไปอย่างราบรื่น แหล่งข้อมูลอ้างอิง ตัวอย่าง หน้า product อย่างเป็นทางการ YADEA แสดงข้อมูลแบตเตอรี่ระบบ BMS และฟีเจอร์หลักของ M6L วิซอดาว รีวิวแนะนำสเปคเบื้องต้น กำลังมอเตอร์ความเร็วสูงสุดและการคำนวณพลังงาน เว็บไซต์ตัวแทนประเทศเบลเยียม ยุโรป ระบุระยะการขับขี่ตามรุ่น 45-75 กิโลเมตร ขึ้นกับเวอร์ชัน EICMA บทสรุปงานแสดง ข้อมูลสเปคและภาพรวมการออกแบบสำหรับการจัดแสดงในงานสากล Faster Wheeler เว็บรวมราคาในภูมิภาค ข้อมูลราคาอ้างอิงในตลาดไทย ภูมิภาค ตัวอย่าง ตรวจสอบราคาและโปรโมชั่นจากดีลเลอร์ไทยอีกครั้งก่อนซื้อ